เอากันละครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยด้วยกันนะครับผมวันนี้พบกับเทนเซสลามนั่นเองครับผมและวันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะต้องได้ให้ได้ครับผมกับ ตู้ของ ไม่ใช่ละ
私に喧嘩を売るとは。覚悟はできてるのだろうな。ドラゴンアッパー。ずっと朝飯前なのだ。
นะครับกับของบิลิมนั่นเองครับผมนะ หลังจากที่เราสุ่มได้ดิมรุกไปแล้วนะครับผมนะดิมรุกปีใหม่ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือ นะครับน้องมิลิมนะฮะคือผมบอกแล้วว่าผมเมนมิลิมนะ นับถึงไม่ เร็วร้อยแต่ว่าคือเจ้าให้ได้อะเจ้าตัวให้ได้อะน้องมิลิมครับก็คือถ้ามีมิลิมอะคือต้องให้ได้อยู่แล้วนะฮะนะตอนนี้ก็จะมีพวกตัวอื่นๆนะครับผมที่ พยายามที่จะเอาให้ได้นะครับผมแต่นี้เอามิลิมก่อนแล้วกันนะฮะ
私に喧嘩を売ると。
เอาโอเคครับผมมาต่อเลยผมกับน้องมิลิมนะฮะ กับอีก300เพชรนะครับมาลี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 อะลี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 
告、
มามะ
高密度のエネルギーを検出しました。
แดงหน่อย แดง ไม่แดงครับผม
急がないとヤバそうだ。
มาต้องลุ้นฮะสีทองแน่นอนครับผมนะ
おいおい、これって。
แล้วก็เป็นสีลุงไหมไม่เป็นครับผมกด skip ไปเลยนะฮะโอเคได้เทเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้ครับผมนะแต่เอาไว้ up level ของตัวอื่นได้นั่นเองครับผมอ่ะ อีก300ครับผมนะ ต้องได้ขอให้ได้ต้องเย็นหน่อย เฮ้ย
遊んでやるのだ。
เอาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว จัดมันเลย
測定不能のエネルギーを検出しました。
มันแน่นอนนะผู้ชมฮะ
なんだって？
โอ้โหเอามาดิครับ นั่นเลยครับ
おいおい、これって
ลุงแน่นอนฮะลุงแน่นอนอือหือ
やばいんじゃないか。
แสบตาชิบหาย เป็นรันก้าครับผม4ดาวนะฮะ โอเคผมนะครับเป็นในออนเดอร์ครับผม ผมกลัวอย่างเดียวมากครับคืออะไรรู้ไหม ผมกลัวอย่างเดียวมากเลยคืออะไรไหม คือกลัวมันนอกเลนไง <laughs> นะฮะเอาละครับฟังตรงเสียง
今回は何としても活躍し、目立たねばなりません。
เชียนเหรอ โอ้โหว่าแล้วเชียว
目に物を見よ。断頭鬼人。
อือหือ
愚か者を罰してやりました。
ก็โอเคนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ตัวชีออนเลยนะฮะ นะครับ ครับรู้สึกว่าจะเป็นคู่ปรับกับเบลิมนะฮะพี่ลิมก็บอกกับก็คือผู้เชี่ยวว่ายายข่าวเดียวนะฮะโอเคนะครับก็ ถือว่าไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าได้ตัวที่ยังไม่ได้นะฮะก็โอเคอยู่นะได้โซเอฟผม จะมีมั่วอีกตัวไหมเอ่ยนะฮะต้องมาลุ้นกันนะครับ ผมว่าไม่น่ามีแหละ ผมว่าไม่น่ามีแหละ อือหือนะครับ สีทอง ไอชูนะนะครับผม Excellent Terror นะผม เห็นไหมฮะ บอกเลยว่า นักเรสนะฮะ โอเคผม300สุดท้ายนะครับผม เฮ้ย
平和だね。
คงไม่ได้ <laughs> ฆ่าฉันเถอะ
高密度のエネルギーを検出しました。
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายยังดีกว่า
急がないとヤバそうだ。
มันทรมาน
このオーラは。
สีม่วงสีม่วงม่วงหน่อย ทองอยู่แล้วฮะ
おいおい、これって。
ม่วง ไม่ม่วงก็สคิปไปเลยสิครับ รออะไรล่ะ ก็คือไม่ได้นะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม
私に喧嘩を売ると。
แลกสิครับรออะไรล่ะ
よろしくなのだ。明けおめなのだ。私に喧嘩を売るとは。覚悟はできてるのだろうな。ドラゴンアッパー。ざっと朝飯前なのだ。
ก็นั่นแหละฮะ ต้องให้ซื้อนะฮะ แบบน้องไปริมไฟนั่นเองครับผมโอเค
私に喧嘩を売るとは。
เราถือว่าก็ประสบความสำเร็จไปอย่างเรียบร้อยนะครับผม
覚悟はでき。
อ่ะ ขอเก็บเฟซก่อนนะเก็บเฟซก่อนเก็บเฟซก่อน นะครับเก็บเฟซก่อนนะโอเคนะครับ อ่ะ เรามาดูบริมกันนะฮะว่า skill น้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะผมนะครับสำหรับน้องมิลิมนะฮะ
能力を開示します。
โอเคครับผม The Uncharted Player นะฮะมิลิมนาวานะครับผมนะก็ ธาตุไฟนะครับผมนะครับก็ อัพก่อนแล้วกัน <laughs> คิดไม่ออกอัพแล้วก่อนเลยฮะ น้องชุดสวยมากอะ ชุดสวยนะจริง แต่เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีวะเนี่ย เฮ้ย หัวใจจริงๆทำไมถึงยิ่งไม่ยอมนะ
また強くなってしまった。
โอเคครับผมเราก็จะอัพเหมือนกันนะฮะ อัพไปให้หมดครับผม
まあこんなものか。
นะคำนวณมัดจ้ะ
才能解放完了しました。
โอเคครับผมไม่รู้เสียงเหมือนมันนะนะคำนวณมัดจ้ะ
まあこんなものか。
โอเคครับผมขั้นที่ 2นะฮะ
才能解放完了しました。
เรียบร้อยครับ นะครับ โดราโกอัปเปอร์นะฮะ นะทั้ง
まあこんなものか。
มันมีแบบทั้งไอ้ไดเวอร์ใช่ไหมฮะบัสเตอร์
才能解放完了しました。
อัปเปอร์ใช่ไหม หรือสแลชเชอร์ก็มีนะฮะ
まあ、こんなものか。
ไอที่มันเนี่ยมีหมดเลยมิลิมเนี่ยนะครับแสดงว่าหินแดงยังไม่พอนะฮะ โอเคครับผม ของมิลิมเนี่ยก็ต้องเป็นใช้เป็นมัดนะฮะโอเคก็เป็น upper อยู่แล้วล่ะนะครับ skill ของมิลิมนะครับของ ultimate ก็คือโดราโกอัปเปอร์นะฮะก็คือโจมตีเดี่ยวครับผมธาตุไฟครับผม 425% นะครับนะตอนลำนาเมนั่นเองนะครับแล้วก็ ติด skill ติดตัวเนี่ยนะครับ basic battle skill เนี่ยก็คือ Top of Calamity ครับผม นะเพิ่ม อัตราการ critical เนี่ย 80% ทั้งพันธมิตรเนี่ยนะครับเพิ่มพันธมิตรเนี่ยทั้งหมดเลยเป็น 10% เนี่ยอัตรา critical เนี่ย1 turn นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนซีดี critical เนี่ยนะครับก็คือการป้องกัน critical เนี่ยเพิ่ม เขาเรียกไงอ่ะ การป้องกันนะครับ นะทั้งหมดเป้าหมายทั้งหมดเนี่ย100% 1 turn นะฮะก็คือเหมือนกับว่า เปลี่ยน seal เปลี่ยน seal ของการป้องกัน critical เนี่ยนะครับ1 turn นั่นเองแล้วก็ Dragonic Decree นะฮะแล้วก็คือเปลี่ยน soul skill เนี่ยนะครับเป็น Soul Divine นะครับนั่นเองแล้วก็ เพิ่ม เขาเรียกว่า gauge protection นะครับผมของ Soul Divine อีก 5% ด้วยนั่นเองนะครับผม นะก็คือถ้าถามว่าไหนดีกว่าเพราะว่าไอ้ Top Calamity เนี่ยน่าจะโอเคนะเพราะว่าเพิ่มอัตราการ critical อ่ะสูงมากนะครับ 80% เลยนะฮะสำหรับมิลิมเนี่ยคาทาสีแดงเนี่ยถ้าใครอยากจะ ได้เนี่ยก็คือแน่นอนนะครับผมนะครับก็ ลอง ไปเล่นดูแล้วกันนะครับผมว่ามิลิมเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
頼られちゃったら断れないよな。
โอเคเป็นอีเวนต์แล้วกันนะครับผมนะ ก็เป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ เราจะเปลี่ยนเอาอันนี้เลยฮะสูงสุดไปเลยนะครับนะเราจะเปลี่ยนเป็นมิลิมนะครับ นะเอาไปดิบลูออกนะครับผม แล้วก็เป็น มิลิมนะครับ โอเค
わかっているではないか。
นะครับ มี2มิลิมนะฮะ double มิลิมนั่นเองนะครับผมนะ drop boost 106% เลยนะครับผมตอนนี้ก็มีทั้งริมลูไฟแล้วก็มิลิมไฟนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็จะมาเล่นกันว่า
行こう行こう、楽しいな。
ทำไมตายครับผมเป็นยังไงนะฮะเมื่อกี้ให้ดูเลยใช่ไหมอะแต่อยากให้ดูทำไมตายอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่มิลิมผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ <laughs> ทั้งหมัดทั้งเสื้อไม่ได้ใส่เลยนะฮะ ก็จะเน้น damage ของชีออนกับบดีบลูซะมากกว่านะครับ อาจจะนานหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะตรงนี้ กาชาถามว่าเกลือไหมว่าเกลือนะ ไอที่เป็นของบันไดเนี่ยคือเกลือหมดเลยนะฮะ แต่ของบันไดเปล่าวะ ไม่แน่ใจ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวมา ฟังเพลงไปก่อนแล้วกันนะฮะโอ้โห โอเคมาแล้ว สกายดากอนนะฮะ
安泰を祈ります。
มา
まったくスライム使いが荒いな。
มาตะกู อือหือนะฮะ เอาไปรีบไปก่อนแล้วกันนะฮะ เอาดี auto นี่ auto นะฮะ เอาบินเลยฮะ จัดไปย้ายเสียฮะ โอเค
ほう、私を選んだ飛ばすのだ。
Rider Kick ด้วยหายแล้ว
やる
อือหือ นะฮะโอเค นะจูนะน่าจะโอเคอยู่เพราะจูนะเนี่ยผมร้อยเลี้ยวร้อยแล้ว
私を選んだ照らします。
ป้าบ อ่ะโอเค
やるな。
นับอันนี้จะเป็นดีวารู้ฮะเอาใส่เต็มที่เลยนะฮะ
出番ですね。
ตับไปเรื่อยๆฮะ คืออย่างแรงนี้ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ แล้วก็ เพิ่มครับผมนะ critical 100% นะฮะ โอเคอ่ะจัดไปดิอ่ะจัดมาเลย
私を選んだか。
ถีบแม่ง โอเคมาได้มาได้อยู่ได้อยู่
やるな。
อย่าด้วยนะ โอเคครับผมเป็นยังไม่ได้โอเคยังไม่ได้อันนี้ได้แน่นอนฮะ อ่ะ Rider Kick หน่อยแล้วกัน
頑張りますね。
ป้าบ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 แล้วถีบ
は嫌いでな。
ป้าบโอ้โหชอบท่าถีบที่หาย
やるな。
อือหือ เอาเลยฮะ จัดมา
まったくスライム使いが荒いな。
Tempest Daybreaker
今年も忙しくなりそうだが、まあテンペスト・デイブレイク、
เนี่ย Daybreak
俺が全部守ってやる。
อ่าฮะ ความมันมาอยู่ตรงนี้แหละ แล้วความมันมาก นะครับแป๊บหนึ่งนะดูก่อนนะครับ เอาให้แตก เอาให้แตก หรือว่าเอาให้แตกครับผู้ชมครับต้องเอาให้แตกไม่แตกไม่ยอมนะฮะ โอเค
ぶちかましてやるのだ。
ปากปาก
汚れを払います。
ปาบ มาดูกัน ดูให้ชัดๆฮะ
私に喧嘩を売るとは。
กินสายไหมและมีพลัง โยนแม่ง
覚悟はできてるのだろうな。
โชริวเคน
ドラゴアッパー。
朝飯前なのだ。
แตกพะยะค่ะ
わっはは、もっと遊びたいぞ。
ชอบน้องมากเลยว่ะตัวหัวเราะว้า นะครับก็มาเนี่ยแหละฮะ นะกับน้องมิลิมนะครับถ้าใครอยากจะสุ่มได้ก็ มีนะครับจนถึง วันไหนอ่ะ ดูก่อน
覚悟するっす。
นะครับวันไหนอ่ะ
私に喧嘩を売
นะครับมีถึงวันที่ 28 นะครับผมนะครับก็คือประมาณปลายเดือนมกราเนี่ยนะครับก็คือจะหมดของมิลิมกับริมูรุนั่นเองครับผมถ้าอยากได้ก็อย่าลืมไปสุ่มแล้วกันนะฮะ บอกเลยว่าเกลือมากนะโคตรเกลือเลยนะผมอ่ะโอเคผมถ้าใครชอบไปลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมครับสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ